ช่วงนี้บรรยากาศจะเงียบเหงาอยู่บ้าง ช่วงนี้บรรยากาศจะเงียบเหงาอยู่บ้างครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวหายไปเยอะโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวจีนที่ชอบกินทุเรียนนะครับหลิวเหลี่ยนนะครับภาษาจีน
สวัสดีค่ะ
ขายไงครับ
ขายขีดละ250ค่ะ
250
ใช่ค่ะ
มี แบบสุกไหม
มีแบบสุกหน่อยใช่ไหมคะ มีจ้ะพี่ชิมได้เนาะ
ไม่เอากรอบอ่ะ
ได้เลยค่ะ ชิมหน่อยนะคะพี่
ทุเรียนจากไหน
อันนี้จากจันทบุรีค่ะ
หอมดึง
ได้ ของจัง
พูหนึ่งนี่มันหนักเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ2 ขีดพี่ อันนี้ขีดกว่าๆอันนี้ค่ะ
อันไหน
อันนี้2 ขีด อันนี้ประมาณขีดนิดๆ อันนี้ก็2 ถึง 3 ขีด ถาดนึงก็ประมาณโลนึง
นี่แล้วกันนะ
ตรงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวกินเลย
ได้ค่ะ
หนักเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ช่างให้เลย2 ขีดพี่
ได้มาแบบแกะแล้วนะฮะ ราคาที่นี่สูงครับแต่ก็ คุณภาพเหมือนกันนะฮะ อันนี้ทั้งหมด500 บาทครับ นะฮะ ก็เขาแถมอันเล็กมาให้1อัน นี่พูเล็กครับ ก็เนื้อดูจะเนียนดีนะฮะ ผมเป็นคนโบราณนะครับจะไม่ค่อยกินทุเรียนกรอบนอกนุ่มในชอบกินแบบ มันเหมือนกับที่สุกสมัยก่อนนะครับแต่อันนี้ก็ยังสู้สมัยก่อนไม่ได้ที่มันสุกคาสวน ฝรั่งเขาชื่นชมทุเรียนนะครับคือว่า มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็น ครีมชีสโดยธรรมชาตินะฮะ ก็จะมีความมันนะครับ รสชาติพวกนี้ครับจะเข้มข้นกว่าพวกหมอนทองนะ หมอนทองจะเนื้อเยอะกว่าแต่ว่ารสชาติไม่เข้มข้นเท่า ชอบกับก้านยาว นี่ถ้าเป็นแบบว่าสุกพอดี ที่ได้จากสวนใหม่ๆนะครับเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนก้านยาวเมืองนนท์เนี่ยสุดยอดมาก ผมก็คงไม่มีวาสนาได้กินแล้วครับเพราะว่าที่มันยังเหลืออยู่ตอนนี้เหลือน้อยมากเพราะราคาก็แพงมากเหมือนกัน ผลไม้อตก.นี่จะเป็นพวกหน้าตาดีนะฮะ <laughs> ซื้อเป็นภูนี่ เป็นภูเนี่ยครับแพงกว่านะครับแต่ก็ผมปอกทุเรียนไม่เป็นแล้วก็ ไม่มีใครให้แบ่งด้วยนะฮะ ก็เลย ผมต้องซื้อแบบนี้แล้วก็ทุเรียนเนี่ย ถ้าเคยแกะทุเรียนตามสวนเนี่ยเขาจะสุกไม่พร้อมกันเป็นภูนะฮะตามร้านพวกนี้เขาจะเลือกเอาภูที่ มีความสุกเท่ากันหรือว่าสุกแล้วนี่ออกมาครับคือบาง ทุเรียนบางลูกเนี่ยต้องทยอยกันปอกโดยเฉพาะลูกใหญ่ๆฮะ หมดเป้าหมายแรกครับ500 บาทเดี๋ยว หาน้ำอะไรกินล้างปากแล้วหาต่อไปครับ ทุเรียนเนี่ยเขา เวลาตั้งห่อไว้เนี่ยเขาจะวงเล็บว่าเป็นกรัมนะครับ ก็คือราคาต่อขีดนะ ไม่ใช่ ห่อนั้นราคานั้นนะครับบางทีอาจจะแพงกว่านะก็ต้องดูด้วยนะครับ ก้านนี้เท่าไหร่ครับ
ก้านยาว
ขีดละ180 บาท
ค่ะ เดี๋ยวพี่ทำพิเศษพี่ทานเนื้อไหน
อันไหนมีแบบสุกแล้วมั้ง ก้านยาวมีสุกไหม
สุกนิ่มหรือสุกกำลังกินคะ
สุกนิ่ม
นิ่มเลยอ่ะนิ่มก็จะมีตัวเนี้ยค่ะ นี่จะสุกนิ่ม มีอยู่ค่ะมีอยู่3ภู
นี่ อันนี้หนักเท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย
ถ้า3ขีดมันก็540 2ขีดครึ่ง เดี๋ยวนะตัวนี้คูณไปก่อน2ขีด360อีกครึ่งขีดก็90 บาท450
450
เอาไปหมดไหมหรือหนูลดให้
กินไม่หมดเลย
3ภูเดี๋ยวลดให้พิเศษ
เออ เมื่อกี้ใหญ่ไปเอาอันนี้แล้วกันเล็กกว่าเนาะ เท่าไหร่นะ
อันนี้2ขีดที่เป็น300
300อันนี้กัน
เป็นโล
อันนี้300ครับรวมแล้ววันนี้หมดไป800ละ แต่ด้วยความอยากกินก้านยาวครับนะฮะ ดูกัน อันนี้สุกกว่าเมื่อกี้นะ หวานกว่าอันนี้รสชาติเข้มข้นอร่อยเลยเนี่ย ถูกกว่าด้วยซ้ำไป สงสัยว่ามันจะเริ่มนิ่มนะเขาก็เลยลดราคาลงมา ชอบครับก้านยาว เทียบแล้วกิโลหนึ่งเนี่ย ก็ เป็น 2,000 เลยนะเพราะว่า เขาคิดราคาที่แกะแล้วนะฮะ ไม่รวมเปลือกไม่รวมก้าง หมดไปแล้วครับ800 บาท2ล้านนะฮะ ตอนแรกว่าจะกินให้ครบพันแต่ว่าคงไม่ไหวละ จริงๆก็กินเท่านี้ก็กำลังพอดีสำหรับ1คนนะครับ ก็ที่อตก.ครับกลับมาเปิดใหม่ เริ่มมีคนมาคึกคักนะครับ อ้อยทุเรียนงั้นเจอ ก้านยาว480โอ้ดูได้เยอะดี
แกไหนดี
เท่าไหร่นะ
แกละ400ค่ะ
400เอานี้แล้วกัน ว่าจะ เลิกไปแล้วนะครับอันนี้ ได้เห็นก้านยาวครับ480อันนี้ราคาตามห่อครับไม่ใช่ราคาตาม ขีดนะฮะ แล้วก็ลดเหลือ400นะครับเขาบอกว่ามันนิ่มหน่อยเขาเลยลดราคา ก็เข้าทางผมเลยครับนะฮะ เพราะผมไม่กินทุเรียนกรอบครับ เลยเติมตรงนี้อีก400นะครับเป็นวันนี้หมดไปแล้ว 1,200 ครับ ในกล้องสีมันจะเข้มกว่าความเป็นจริงนะ อาจจะเป็นเรื่องไฟด้วยเพราะไฟมันเหลืองๆแถวนี้ โอ้เนื้อหวานอร่อยครับหวานอร่อย เนื้อแบบทุเรียนสุกสมัยก่อนครับ อร่อยครับ คิดถึงก้านยาวครับวันนี้เอาให้คุ้มเลยครับ หมดเงินไป 1,200 ถือเป็นกินทุเรียนท้ายฤดูแล้วนะเพราะหลังจากนี้เนี่ย ของภาคตะวันออกเนี่ยก็คงไม่มีละนะครับก็จะเป็นของภาคอื่นลงทางใต้ลงอะไรต่อไป นะเป็นทุเรียนชุมพรทุเรียนอะไรอย่างนั้นไปครับ นี่ครับเป็นครีมชีสโดยธรรมชาตินะครับฝรั่งบอกไว้ บางภูจะมีจืดนั่นแหละครับอาจจะเป็นเพราะว่าสุกไม่เท่ากันนะฮะ ถ้าเป็นทุเรียนไปกินที่สวนแท้ๆเนี่ยจะเป็น ชัวร์เลยครับว่าสุกเท่ากัน หมายถึงว่ามันสุกเต็มที่นะครับไม่ใช่ว่าสุกเท่ากันแต่ลูกมันสุกไม่เท่ากันอยู่แล้ว ตายแล้วครับ ทำทุเรียนหล่นไปหนึ่งอัน เท่ากับเงินเป็นร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเชื้อโรคคงยังไม่ทันเห็นดูเนียนอยู่ครับไม่เป็นไรนะฮะ ยังดูเนียนครับ เชื้อโรคคงยังไม่ทันเห็น แม่เสียดายตังค์ครับไม่ค่อยมีตังค์ คงเป็นก้านยาวภูสุดท้ายของปีนี้ครับ ทิ้งท้ายไปที่นี่ครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันที่ แผงทุเรียนตลาดอตก.ครับ สวัสดีครับ